เรื่องโจรปล้นร้านทองเห็นไหมครับ ที่ จังหวัดตากอำเภอเมืองไงเห็นไหมพอเข้าไปปุ๊บเอาเอาอาวุธไปสี่คนมีที่เจียเหล็กด้วยกะว่าจะเอาไปปล้นเต็มที่เลย เจ้าของสวนมาครับ โอ้โห ลูกซอง แต่มุมหนึ่งคนเขาถามเยอะว่าเออเหตุการณ์แบบนี้เนี่ย เนี่ย เจ้าของร้านมีสิทธิ์ป้องกันตัวได้ไหม หรือเกินกว่าเหตุไหมกับกรณีการที่ใช้อาวุธปกป้องกันตัวเองแบบนี้ และอีกฝ่ายนึงเนี่ยตุยเลยนะ ใช้ภาษาตรงๆไม่ได้โดน เอ ไอ แบนอีก ประเด็นก็คือมันดูตรงนี้ครับ ฟังดีๆนะ มันดูตรงนี้ มันดูตรงที่ว่าการอ้างหลักป้องกันตัวตามกฎหมาย ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หกสิบแปด เขาจะมีหลักการเอาไว้ว่านะ จะต้องเป็นภยันตรายที่ใกล้จะถึง เป็นการเป็นภยันตรายที่ละเมิดต่อกฎหมาย ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ถ้าผู้กระทำได้กระทำพอสมควรแก่เหตุ ผู้นั้นไม่ต้องรับโทษ เป็นการป้องกันตัว ประเด็นก็คือถืออาวุธมา อีกฝั่งเอาอาวุธสวนไป และอีกฝั่งวิ่งหนีไป และอีกฝั่งยิงซ้ำ ไอ้ยิงซ้ำตอนที่กำลังหนี ถามว่าเป็นการป้องกันตัวเกินกว่าเหตุไหม เพราะอีกฝั่งหนีไปแล้ว แต่ในข้อเท็จจริงครับ มีภาพบางภาพ ซึ่งไม่รู้ว่าเอาเอาอาวุธเนี่ยหันกลับมาหาเจ้าของร้านทองไหม แต่ผมอยากให้ฟังอีกมุมหนึ่งว่า คนร้ายไม่ได้ทิ้งอาวุธ หลังจากที่เจออาวุธสวนไป ไม่ได้ทิ้งอาวุธ วิ่งไปพร้อมกับอาวุธ การวิ่งไปพร้อมกับอาวุธแสดงว่าคุณก็มีอาวุธที่พร้อมจะเข้ามาต่อสู้กับเจ้าของร้านได้ เหตุการณ์เป็นเหตุต่อเนื่อง และไม่มีใครตอบได้ ว่าเหตุการณ์จะผ่านพ้นไปแล้วหรือไม่ เพราะฉะนั้นนะครับ การป้องกันตัวดังกล่าว จึงเป็นการป้องกันตัวโดยสมควรแก่เหตุ เจ้าของร้านทองไม่ต้องรับโทษ เหตุผลที่ผมพยายามจะมองแบบนั้น ไม่ใช่ว่าเข้าข้างนะ แต่ดูว่าคนร้ายเนี่ย เอาอาวุธวิ่งหนีไปด้วย คือถ้าเกิดว่าเขาทิ้งอาวุธตรงหน้าร้านทอง แล้วเขาวิ่งหนี แล้วเจ้าของร้านยังยิงอีก อันนั้นน่ะเรียกว่าสมควร เรียกว่าเกินแก่ เกินกว่าเหตุ ถ้าอาวุธยังอยู่ในมือพร้อมจะมาปล้นใหม่เมื่อไหร่ก็ได้ ผมว่าเหตุการณ์ยังไม่ผ่านพ้น และไม่มีใครตอบได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็ต้องระมัดระวังเวลาที่เกิดเหตุดังกล่าวขึ้น ถ้าดีที่สุดอย่าพยายามไปยิงใครเข้า เพราะการที่ไปเอาอาวุธไปทำร้ายใคร เราก็ต้องถูกตรวจสอบเหมือนกันว่าเราเนี่ยทำไปด้วยเจตนาบริสุทธิ์หรือไม่ ป้องกันตัวจริงไหม โอ้ มันไม่ใช่ว่า เราเอาอาวุธสวนไปปุ๊บ แล้วมันจบตามที่ผมอธิบายง่ายๆ มันมีกระบวนการพิสูจน์อีกหลายขั้นตอน เผลอๆ บางอันต้องไปจบที่ศาลอีก ยังไงก็ตามนะครับ เอ่อ อาวุธมา อาวุธกลับ อาวุธเยอะกว่า อาวุธน้อยกว่า แล้วสวนไป อันนี้สัดส่วนมันได้